กินว่าซั่น
โอ้
มาบักหลายหนึ่งเอาเลย
เนี่ย รสชาตินี่บ่าวก่อยกินแต่ตำบักหุ่งอีหลีตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้อีหยังอะตัวนี้ อือทือตัวนี้
หัวอือทือเคยกินบ่
โอ้ หัวอือทือกินกับหยัง กับป่นกบ ตำบักหุ่ง
กับป่นตำบักหุ่งก็แซ่บจ้า
ป่นกบก็เบิดเท่านั้นล่ะนี่
เก็บมาแต่ภูว่าซั่น
โอ้ย ไผน้อเว้าเพื่อนเนาะ เอามา จาม บ่าวก่อยจามพี่น้อง เอาให้แซ่บๆเด้อแม่ค้า รสชาตินี่บ่าวก่อยได้สมกับตำแต่บักหุ่งนี่ล่ะ ตำแซ่บๆ ตำแซ่บๆ ให้กินนำ โอ้ เบ็ดเพิ่นขึ้นย้อมสีขาวอ่ะ ย่านหลงบ่
เบ็ดพอดีน้อย
โอ้ย บักหำ กินหยังเนาะหำ
ดูดนมครับผมเนาะ
ดูดนม อ๋อ
นั่น นั่น เพิ่นแนมหา เอ้า เอ้า
ลาดูดนมบ่
นั่น นั่น นั่น
ลาดูดนม
ดูดนมบ่ลูกบ่
บาดนี้เมืองคือเก่าพี่น้อง แต่ละอัน แต่ละ FC อัน ลูกชายฝากเงินมาหลายปานใดล่ะ
โอ้ย
ให้บ่าวก้อยยืมซื้อเนื้อนี่นะ
ยังบ่ได้มีพอบาทอยู่
โอ้ย อยู่จังได๋เนาะ
ได้เลยบัดนี้
เออ เบิก
บ่ทันได้ เบิกบ่ทันได้ เพิ่นว่าเพิ่นเบิกเขาก่อนเด้
อ๋อ
จักสิมื้อใดล่ะ พ่อใหญ่เอ้ย
ตัดวิกเพิ่นว่า
กินตำบักหุ่งรอไปก่อนเนาะ
ข้าวกินกับตำบักหุ่งรอไปก่อนนะ ถ้ากินลาบหมูก็ได้ กินก็ได้
บ่ได้กินดอกเนาะ
บ่ได้กินตัว เฮ็ดได้มันมีเงิน
บ่ได้กินดมกินก็ยังดีคือยังว่าเนาะ
หาบ่ทัน
เออ แม่นแม่นแม่น ชีวิตของคนเฮานี่ โอ้ย เอา หน่วยคือหน่วยน้อยยังตีกันบ่
อิ่มแล้วนะ
อ๋อ กินกับหัวอือทือเพิ่นว่าซั่น หัวอือทือเก็บมาแต่ในป่าภูน้อย ล้างความสะอาดออกก่อนครับพี่น้อง โอ้ สีงามหายก็อันหมากชมพู่บาด เอาเบิ่ง
บ้านใดมี ถามเบิ่ง
ครับ ครับ ที่มา มาครับ เขาก็ส้มตำครับผมนี่ ครับ ตำมะละกอ ตัวนี้ปลาทูเค็มครับผม ตัวนี้อือทือ เกิดอยู่ในป่าพี่น้อง อยู่ในดินเลยนี่พี่น้อง ครับผม มา มาครับมา แกม แกมหมากอือทือเพิ่นว่า ภาคอีสานหูอยู่เนาะครับ อือทือเนาะครับเนาะ ตัวนี้ปลาทูเค็ม ตัวนี้ก็ตำมะละกอครับผม มาครับมา มาแซ่บๆกันกับบ่าวก่องก๋อยครับผม
อันนั้นยังเอาเย็นซื้อให้กิน
ครับผม อ้าว คำแรกแห่งมัน
เอาน้ำอะไรคุณพ่อ
เอาน้ำกาแฟแก้ว
น้ำกาแฟเหรอ ไหนอะกุญแจรถกุญแจรถอยู่ไหน
หน้ารถ
หน้ารถ
แก้มหัวถือพี่น้อง ยังครึ่งเดียวพี่น้อง น่ากิน จำจำพี่น้อง กินเพื่ออยู่พี่น้อง อยู่เพื่อกิน กินประทานชีวิต มีหัวเนี่ย ต้องหัว ดูเลยพี่น้อง เขาท่าเขาท่า รสชาติของอือทือผมจะบอกพี่น้อง เป็นมันๆคิวๆเล็กน้อย มันคิวเล็กน้อยพี่น้องเนาะแต่ว่ามันดีพี่น้อง กรอบ จำปลาทูเข้มพี่น้อง มือยุบเลยพี่น้อง อือทือ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นฮู้อยู่ครับ คันวัยรุ่นที่บ่ฮู้จัก น้องเอ้ย เฮ็ดหยังครับ ตำมะละกอ นี่ป่นกบเบิดหั่นพี่น้อง อือทือ แก้เลือดจางเพิ่นว่า แซ่บ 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 กินคำใดก็แซ่บคำนั้นเข้าพี่น้อง บ่เป็นตาค้านเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย ต้องขยันไว้ทำนา ข้างในมันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง ข้างในของอือทือ
ยาเพิ่นผสมไว้แล้วมันเดเอาเพิ่นเดียว
โอ้ย โอ้ย
<laughs> เอาส่ำนี้ครับ ไอ้ที่กินพอดีครับผม ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดติดตาม กดกระดอกกระดิ่ง ในการแจ้งเตือนยามบ่าวก่องก๋อยลงคลิปต่อไปพี่น้อง ครับ คลิปนี้ของบ่าวก่องก๋อยขอสวัสดีครับ